ทำไมคุณไม่ควรเล่นบีบีกันปืนสงครามโลก มันไม่ดียังไง แย่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง คลิปนี้อาจจะต้องขออภัยที่ผมไม่มีปืนสงครามโลกมาประกอบอยู่ในคลิป แต่ในฐานะคนที่เคยจับมาก่อน ผมจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นเลย บอกได้เลยนะครับว่าผมไม่ได้มีอคติกับปืนสงครามโลก ออกจะไปทางชอบด้วยซ้ำแต่คนที่เล่นบีบีกันก็มี2สาย คือสายลงสนามกับสายสะสม ถ้าคุณเป็นสายสะสม ผมบอกเลยว่าผมแนะนำนะครับ เพราะว่าปืนมันค่อนข้างที่จะเท่ และวัสดุส่วนใหญ่เนี่ย บางตัวก็ทำมาจากไม้จริงเลยทำให้มันโคตรสมจริง ตัวอย่างเช่น M1 Garand K98 หรือจะเป็น STG 44 พวกนี้ถือว่าเป็น high class ของวงการสะสมทั้งนั้นครับ แต่ยังไงก็ตามครับสำหรับสายลงสนามเนี่ยปืนพวกนี้ถือว่าสอบไม่ผ่านนะครับ อย่างแรกเลยคือปืนสงครามโลกเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อติดอุปกรณ์แต่งเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็น grip มือ หรือแม้แต่คิดจะติด dot เนี่ยก็เป็นไปได้ยากนะครับเขาไม่ได้ออกแบบตัวจับมาทำให้คุณต้องไปหาเอง และพวกนี้ในไทยมันไม่ค่อยมีขายนะครับหาได้ยากมากต้องสั่งจากต่างประเทศเท่านั้น ไม่เพียงแค่นั้นครับอะไหล่ภายในเนี่ยยังพอหาได้ ส่วนใหญ่ปืนพวกนี้เนี่ยจะเป็นปืนไฟฟ้า ซึ่ง gearbox เนี่ยบางตัวมันหาได้ครับ แต่บางตัวนี้ก็เป็นแบบเฉพาะทำให้ซ่อมยากมาก ถ้าเป็นแก๊สนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย จับแขวนได้เลยครับถ้าเสีย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือโมเดลพวกนี้ราคาค่อนข้างสูง ด้วยความที่ถูกผลิตมาน้อย และไม่ได้ฮิตติดตลาดทำให้ผู้ผลิตชาร์จราคาแพงกว่าปกติ ซึ่งถ้าคุณรวยก็จัดไปครับ แต่ถ้าไม่ใช่ ผมไม่แนะนำเลยจริงๆ